แต่ให้พูดอีกครั้งน่ะเมวิส
ทำไมน่ะ
แต่ก็ยังดีใจนะที่ เรายังอยู่ด้วยกัน
อือฮึ
อยากให้มันเป็นแบบนี้ในทุกๆปี
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
มีคนมีเรื่องผีมาเล่าไหม
เอ้านายบอกนายมีเรื่องจะเล่าไม่ใช่หรือไง เอาฟิลเตอร์ให้มันดูหลอนๆ
เรื่องไม่กวาดด้วยซ้ำ
คือ ในตอนกลางดึกที่ฮอกวอตส์น่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นน่ะ ฉัน ปวดฉี่แต่ฉันตื่นมาตอนประมาณตี 3
ขอบคุณคุณซีโร่นะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เลยออกจากบ้านไปเข้าห้องน้ำน่ะ
อย่าพิการซะด้วย
แล้วก่อนที่ฉันเข้าห้องน้ำ
<laughs> อย่าไปขาดซะด้วย
<laughs> ฉันเจอใครไม่รู้ อยู่ที่ห้องน้ำ ห้องทางขวาสุด
ฮะ
ฉันก็เลยรีบปลดทุกข์ของตัวเอง จากนั้น ฉันก็กลับออกมา แล้วห้องทางนั้น ก็หายไป ไม่มีคนอยู่
ฮะ
ฉันก็เลยสงสัยกับตัวเองว่าสิ่งที่ฉันเจอในวันนั้น มันคืออะไรกันแน่นะ ดีแล้วคนรู้ไหมมันก็เลยเป็นตำนานผีห้องน้ำตอนตี 3
ฮะ
ขอตั้งชื่อว่าปลดทุกข์ตอนตี 3
จากกูจะกลัวกูไม่กลัวเลยโรเบิร์ตเฮ
ฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกศาสต้ราจารย์แจ็คไหม
ยอย่างเงี้ย
ฮะ ศาสตราจารย์แจ็ค
ไปถึงแจ็คสเปโร่เหรอ
แจ็คเดอะโกส
ฉันก็มีเรื่องมาเล่าเหมือนกัน
เฮ้ยเขาเรื่องเลยเหรอ
ครั้งหนึ่งที่ฉันได้ไปโลกมักเกิล ฉันได้ไปที่ ประเทศทางฝั่งเอเชีย ประเทศไทย
เฮ้ย
ใครอีกละ
มันเป็นบ้านเรือนไทยหลังหนึ่ง อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณกิฟต์ซับนะคะ มันเป็นบ้านเรือนไทยหลังหนึ่ง ที่ตอนนั้นฉันได้พักอยู่ห้องห้องหนึ่ง ข้างๆนั้นเป็นห้องของเพื่อนฉัน ระหว่างห้อง กั้นห้องแต่งตัว มันเป็นเพียงไม้อัด บางๆ ฉันได้ทำการเคาะประตูไป3
เฮ้ย
ครั้ง ไม่ใช่เคาะประตู
เฮ้ย
เฮ้ย
เคาะกำแพง แล้วมันก็มีเสียงเคาะกลับแต่ไม่มีเสียงตอบกลับเป็นเสียงมีแค่เพียงเสียงเคาะกลับ3 ครั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย ที่
และฉันก็เลยลองเรียกเพื่อนของฉันดู ก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมา และจากนั้นฉันก็ลองเคาะไปอีก3 ครั้ง
เฮ้ย
มันก็มีเสียง เคาะกลับมาอีกครั้ง
เฮ้ย
และหลังจากนั้นพอฉัน เรียกอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่มีเสียงใดตอบกลับมา ฉันก็เลยเปิดประตูไป
เฮ้ย
เปิดประตูไปแล้วฉันก็เจอกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกัน ฉันก็เลยถามเขาว่า เพื่อนที่นอนห้องตรงข้ามฉันเขาอยู่ไหน
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เฮ้ย
ฉันกำลังซีเรียส
แต่
ฉันก็ถามเพื่อนคนนั้นว่าเพื่อนที่อยู่ห้องตรงข้ามฉันอยู่ไหน เขาก็บอกว่าเพื่อนคนนั้นอยู่ชั้นล่าง ฉันก็เลยถามไปอีกว่า แล้วเขาก็คือคนที่ฉันคุยด้วย ได้อยู่ในห้องนั้นหรือเปล่าได้เคาะตอบกลับฉันหรือเปล่า เพื่อนคนนั้นก็บอกว่าไม่ได้เคาะ ฉันก็เลย ไปคุยกับเจ้าของบ้าน ว่า ห้องนั้นมีอะไรกันแน่ เจ้าของบ้านไม่ตอบแต่เพื่อนที่อยู่ห้องนั้นเขาบอกเหตุผลว่าที่เขาลงมาข้างล่างนั้น
เฮ้ย
เสียงดังไปนิดนึงนะจูริโอ
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา
ที่เขาลงมาข้างล่างนั้น เพราะว่าเขาเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง ตอนนั้นเขากำลังล้างหน้าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ เขาได้กำลังก้มหน้าล้างหน้าแปรงฟันอยู่ที่อ่างน้ำ เขารู้สึกเหมือนมีใครมาจับที่ผ้าขนหนูเขา
เฮ้ย
แล้วพอเขาออกมาจากห้องน้ำไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง เขาก็ หันไปดูที่ ผ้าขนหนูของตัวเองเขาเห็นมือของเด็กอยู่ที่ผ้าขนหนู
เฮ้ย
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 มันเลยทำให้เขา ลงจากห้อง แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนั้นจากที่ฉันเคาะประตู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกบ
เรื่องจริงนะเนี่ยเรื่องจริง เกิดขึ้นกับหนูจริงๆแล้วก็เกิดขึ้นหนูส่วนห้องตรงข้ามคือพี่ชายและคนที่หนูคุยด้วยคือพ่อ เรื่องจริงค่ะ
เออจะเราเปลี่ยนเรื่อง
ฉันมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เปลี่ยนเรื่อง
ไม่เอาไม่ฟังได้ไหม
มันเริ่มกูมันเริ่ม
ขอกลับ
มาคนเดียวนะ
ฉันมีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของบ้านหลังเดิม มันคือเรื่องจริงนะที่หนูเล่า วันนั้นฉันได้ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆที่บ้านเรือนไทยหลังเดิม และเพื่อนของฉันเขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์ของมักเกิล มาที่บ้านหลังนั้น ฉันไม่ได้เอะใจอะไรแต่เพื่อนคนอื่นๆ เขาก็ปาร์ตี้กันสนุกสนานเฮฮา หลังจากที่กำลังจะถึงเวลากลับเพื่อนคนหนึ่งก็ได้ทักขึ้นมาว่า ทักเพื่อนคนนั้นว่า ขี่มอไซค์ระวังด้วยนะ แต่เพื่อนคนนั้นเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร เขาจึงขี่มอไซค์กลับบ้านไป ฉันจึงถามว่าทำไมถึงทักเพื่อนคนนั้นแบบนั้น เพื่อนคนนั้นก็เลยบอกว่า เขาได้เห็นเด็กผู้หญิง ไม่มีหัวนั่งซ้อนท้ายกลับไปด้วยและขามาเขาก็เห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่มีหัวนั่งซ้อนมาด้วย
เฮ้ย
และหลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนคนนั้นเขาก็รถล้มเสียชีวิตอยู่ในห้อง โรงพยาบาล เรื่องจริงเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย ไอ้ฉันว่าเรา
อ๋อ
คุยเรื่องอื่นกันไหม
อ๋อคุยกันเถอะไปไปไปเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เบอร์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 
มีอีกเยอะเลยนะเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น
ไม่เอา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 
ไม่เอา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  แล้วสมมติถ้าฉันต้องไปบ้านหลังนั้นน่ะ
ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะ
โอ้แย่แล้วทีนี้
ฉันมีอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนั้น
เฮ้ย เฮ้ย หายใจไม่ออก
เฮ้ยตัวฉันใหญ่
โอ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ฉันจะเล่าให้ฟังมาฟังให้จบ เถอะนะ
โอ้ไม่ฟังได้ไหม
หรือว่า
ไม่ได้
ไม่เจ็บจริงหรอ
ฟังให้จบเถอะนะ
กำเนิด
โอ้ย
โนหก
งั้นเอาว่าฉันจะเล่าเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว
โอเคสุดท้ายแล้วนะ
อาคิโอนะเดช
เรื่องพวกนี้น่ะมันเกิดขึ้นก่อนที่บ้านหลังนั้นจะได้ทำบุญบ้านและได้พาสารเข้ามาในบ้าน
ชื่อไม่กวาดเลย
เตรียมแล้ว
มา นั่งกันเถอะ
ไม่กวาดณเดชน์ <laughs> ไม่กวาดจริงนะ
นั่งฟังกันดีๆเถอะ ก็คือ อ่ะงั้นฉันขอสองเรื่องแล้วกันเป็นเรื่องสั้นๆสั้นมากๆไม่น่ากลัวมาก
แล้ว
ก่อนที่จะทำบุญบ้านหรือนำศาลเข้ามาในบ้าน แม่ของฉันเขาได้ จัดเลี้ยงกับเพื่อนๆแล้วทีนี้มันเป็นคืนฮาโลวีนแบบนี้แหละ
โอ้โห
จัดเลี้ยงกันที่บ้าน เพื่อนของแม่ฉันเขา ก็สังสรรค์มากันหลายคน ปาร์ตี้สังสรรค์เสร็จมีเพื่อนคนหนึ่งมาทีหลังแล้วเขาก็ยืนนิ่งอยู่ที่สระน้ำสักครู่ เขามองขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านหลังนั้น เขาไม่พูดไม่จาอะไร จนเวลาผ่านไปเลยเที่ยงคืน ก่อนเขาจะกลับ เขาก็บอกกับแม่ของฉันว่า ได้ทำบุญหรือยังบ้านหลังนี้น่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นศาลอะไรเลย แม่ของฉันก็เลยตอบไปว่ายังแต่กำลังจะทำเพราะได้ฤกษ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยบอกว่ารีบทำนะ เพราะว่าเขาเห็น ใครก็ไม่รู้สวมสบายมารำอยู่บนชั้นสอง ตรงหน้าต่าง
ไม่ชอบเลยอะสบายไม่ชอบเลยอ่ะ
ด้วยความที่บ้านหลังนั้นเป็นเรือนไทย และบ้านทั้งหลังเป็นไม้สัก มันก็อาจจะมีติดมาบ้าง และหลังจากที่แม่ฉันได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วเพื่อนคนนั้นเขาก็ได้กลับมาเที่ยวเล่นหาแม่ฉันอีกครั้ง เขาบอกว่าดีแล้วที่ทำบุญ ศาลหลังนั้น ศาลของบ้านหลังนั้นมีทั้งหมด3ศาลด้วยกันคือศาลพระพรหมศาลตายายและศาลอะไรก็ไม่รู้อีกสองศาลก็คือเป็น4ศาล
สารไทยฟง
ไม่ตลก แล้วเพื่อนของแม่ฉันก็บอกว่า ดีแล้วที่ทำเพราะว่า เพื่อนของแม่ฉันเห็นเขาเกาะอยู่ตามรั้วบ้านเต็มเลย นั่นแหละจบแล้ว จบแล้วน่ะเรื่องของบ้านหลังนั้น
ไปได้แล้วใช่ไหม
ฉันมี
ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงจากบ้านหนูทั้งนั้นเลยนะเว้ย
คือมันเป็นเรื่องเล่าของน้องของเพื่อนฉันน่ะ จะเล่าว่าเป็นคนหนึ่งแล้วกัน คือน้องเนี่ยมันมานั่งทำการบ้านอยู่โต๊ะทำงานใช่ไหม มันก็แบบว่าอยู่ๆก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อก
เปิดประตู
ดังออกมาจากลิ้นชัก ใช่ คือจะบอกว่า บ้านที่เด็กคนนี้มันไปอยู่คือบ้านเช่า คือเป็นบ้านเช่าหลังหนึ่งที่แบบว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ในละแวกนั้นน่ะ เหมือนอารมณ์แบบ เหมือนบ้านที่แบบราคาถูกก็คือแบบว่าไปเช่าอยู่กับเพื่อนน่ะ คือแบบ feel เหมือนแบบว่าเด็กต่างจังหวัดอ่ะเข้าใจไหม แล้วแบบว่าเข้าไปเรียนในเมืองก็เลยแบบว่าไปเช่าอยู่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่แบบชานเมืองหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่มีคางคก
อืม
อ่ะฮะ
ฟังด้วย
ใช่ก็แบบว่า คือครั้งแรกได้ยินก็คิดว่าแบบหูฝาด ก็เลยแบบ นั่งทำงานต่อ คือแบบว่ามันเป็นเด็กเรียนวิทย์วะไง เออแล้วแบบอีกสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงอีก ก๊อกก๊อกก๊อกดังออกมาอีก คือมันก็ตกใจอ่ะมันก็ตกใจมันก็เฮ้ยอะไรวะมันก็เลยแบบเลื่อนเก้าอี้ออก ใช่มันก็ได้ยินเสียง ก๊อกก๊อกก๊อก มันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเว้ย
ในลิ้นชักเหรอ
พอใช่ใช่คือแบบว่าแล้วคือลิ้นชักทีเนี้ยลิ้นชักมันก็เลยสั่นกึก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 
เปิดมาเป็นโดเรมอน
คือแบบ โอ้ยเหี้ย
อ้าว
ใช่เหรอเอาดิฉันแกล้งเล่นนะเนี่ย
โอ้ นึกว่าจะมีอะไร
ฉันแกล้งเล่นนะเนี่ยถูกด้วยเหรอ แม่งเอ้ยฉันก็มีอะไรฉันนึกว่าฉันแค่แกล้งเล่นนะเนี่ยใช่ด้วยเหรอตายจริง
โหเรื่องนี้โคตร basic อะแล้วเมื่อกี้
ฉันถามหน่อยสิว่าเรื่องของฉันมันหลอนไหมนะ
หลอนสิ
หลอนไม่หลอนไปดูใน ลูกแก้วย้อนหลังฉัน
ลูกแก้วย้อนหลังนายที่ค่ายม่วงใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้นายส่งชื่อมาให้ฉันหน่อย
คือหลอนน่ะ หลอนเกินอ่ะ
ฉันจะบอกว่ามันคือทุกอย่างมันคือความจริงจากฉันที่ฉันกำลังนั่งอยู่นะตอนนี้มันคือสถานที่นั้น
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
แต่หลังจากนั้นฉันก็ไม่เคยได้เคาะ กำแพงบานนั้นอีกเลย
ดีแล้วนะไม่ต้องไปเคาะดีแล้วดีแล้ว
ไม่ต้องเคาะหรอก เชื่อฉันอย่าไปเคาะเลย
สถานที่ที่ได้พบเธอ เป็นงั้นไป
คือฉันก็จะมีหนึ่งเรื่อง
โอ้ยยังจะมีอีกเรื่องอีก
ให้ทุกคนฟังเหมือนกันนะ
ไปเดินเล่นไหมหรือจะเล่าอีกเรื่องอ่ะเล่าอีกเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายไป
อ้าว
อ่าอ่า
เรื่องนี้หลอนจริง ในตอนที่ ฉัน <coughs>
ในตอนที่ฉันได้เรียนเตรียมอนุบาลกับเพื่อน ที่โรงเรียน
โอ้โหจำได้ยังเตรียมอนุบาลเลย
เป็นเรื่องของเด็กชาย คนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วในโรงเรียน เป็นเรื่องเล่าที่ต่อกันมาทุกๆ 4 ทุ่มของโรงเรียนฉัน โรงเรียนฉันจะเป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับ ศาสนา คริสต์ ในคืนกลางดึก ในตอนที่พวกฉัน ได้มาถ่ายทำละคร ที่จะต้องส่งอาจารย์ หรือว่าส่งเพื่อนๆ ฉันได้ทำการถ่ายตั้งแต่ชั้นแรกขึ้นไปชั้นบนเพราะว่าเรา ถ่ายทำเรื่องเกี่ยวกับแนว horror กัน ตอนแรกก็ไม่มีอะไร เพราะว่าพวกฉันได้ขอยามเรียบร้อยเกี่ยวกับการเปิดไฟหรือว่าการทำอะไรต่างๆ ทันใดนั้นเองไฟของโรงเรียนก็ได้ดับลง แต่ว่ามีไฟของห้องหนึ่ง ที่อยู่ในชั้นเรียนนั้นเป็นห้องที่อยู่ ถูกปิด ไว้ ที่เขาจะไม่เข้าไปกัน พวกฉันด้วยความที่คึกคะนอง ก็เลยอยากรู้อยากลอง พวกฉันได้เดินเข้าไปในห้อง ห้องนั้น ในตอนแรกมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเอง โต๊ะ ที่ตั้งอยู่ข้างหลังมันจะเป็นโต๊ะที่ วางกันกระจายกระจาย ที่ไม่ได้จัด ได้หล่นลงมา ตุ่ม
ตุบ
พวกฉันด้วยความที่กลัวกันมาก ก็เลย เลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะวิ่งออกไป แต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่ง บอกว่า มันก็อาจจะเป็นแค่ลม หรือว่า อาจจะเป็นแค่ อะไรบางอย่างที่ทำให้โต๊ะล้มซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับ พลังงาน แต่ทันใดนั้น ไฟของห้องนั้นก็ดับลง ทุกอย่างมืดมาก เพราะว่าห้องนั้นเป็นห้องมุมอับ ของชั้นเรียน พวกฉัน เป็นคนที่มองอะไรไม่เห็น ก็ได้แต่เดิน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ท่านั้นเองพวกฉันก็วิ่งลงบันไดกันลงมาให้รวดเร็วที่สุดแต่สิ่งที่พีคที่สุดคือ กล้องที่ใช้อัด ละคร มีส่วนหนึ่งของฉาก ที่ถูกขาดหายไป เรื่องมันก็ประมาณนี้ ครับผม
จบแล้วเหรอ
เฮ้ย
ใช่
จะแบบงงๆ เปล่าไม่ได้ฟังเลยตั้งแต่แรก
เป็นงั้นไป
ฟังไม่รู้เรื่อง
อ้าว
เพลงดังมาก
เราไปเดินเล่นกันเถอะ
อ่าไปเราเวลาเดียวนานแล้ว
ไปใช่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 
ไหนผีเออนั่นสิไหนผี
น่ากลัวจริงอ่ะ
อาคิโอนามิ
นั่งไม้กวาดไปเถอะปะ ขี้เกียจเดิน
เดี๋ยวเธอนั่งกับฉัน
อ่ะได้
แอคคิโอนะเดช
แอคิโออพอลโล38
ฉันต้องแอคคิโอด้วยไหมเนี่ย
มีเหรอ
<laughs> ไม่ต้องก็ได้
มันมีอัลบาโล38แล้วเหรอ
อ๋อฉันตั้งเอง
โอ้
อุ้มหมาเบากว่าอุ้มคนนะรู้เปล่าฮะ
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
ไอโอริโอไปได้ไปกวาดแพงว่ะ
ขี่ไม้กวาดเอง ค่ะโอ้ไม้กวาดแพงซะด้วย
แล้วดูไม้กวาด แล้วดูไม้กวาดมัน
ไม้กวาดแพงซะด้วย
ดูหัว โอ้ยหัวดูหัวดิหัวไปกวาดดิ
โอ้โหอย่าไปทิ่มหลังใครเขานะ
มันน่า
อุ้ย
ทะลุ
จะโย
ขอบคุณค่ะ
นะ
คีว่ะเอาโยคีว่ะ
ขอบคุณ 27 บาทจากคุณ K69 นะคะ
โอริโอเปลี่ยนกัน โอริโอเปลี่ยนกันดิอยากลอง
แฮเร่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 วองกาแฮเร่แฮเร่แฮเร่วองกา
ไม้กวาดแพงซะด้วย
จะบอกว่า
เราจะไปไหนกันนะ
แฮเร่แฮเร่เหรอ ไม่รู้นะขี่ตามเขาไปเลย
ขอสถานที่แน่ชัดจะไปไหน ขอสถานที่แน่ชัด
ไปไหนอะไปไหนไปไหนอะ
ไม่รู้นะเคเลนเขาขี่ไปนู่นแล้ว
ไม่รู้
ขวา ตรงไปเลย ใช่ใช่ทางนี้แหละซ้ายนิดนึง ฉันเห็นเขามาทางเนี้ยขวาอีกนิด ใช่แล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
โอ้ย ไปคิดว่ายังมีคนเรียนอยู่ไหม
มีสิ ฮาได้ฮาได้เฮ้ยฮะ ได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยิน มีวิตทั้งใจ
แปลกๆนะวันนี้
คือ มานี่มา มีอยู่ข้างๆฉัน
หืม มีอะไร
อยู่ข้างหน้าฉัน
ทำไม โธ่
เล่นรำกับผมหน่อยนะ
ได้ แดงแน่กูว่าแดงแน่ นายว่าแดงไหม
ฉันไม่สนน่ะ แดงก็แดงไป ฉันว่า <sighs> แต่พูดอีกครั้งน่ะเมวิส
ทำไมน่ะ
ฉันก็ยังดีใจนะที่ เรายังอยู่ด้วยกันน่ะ
อืมฮึ
อยากให้มันเป็นแบบนี้ในทุกๆปี
อืม ถ้านายไม่ซุ่มซ่ามตกบันไดก็คงได้ ไปเต้นรำสักปีหนึ่งน่ะเพราะผ่านไปแล้ว2 ปียังไม่ได้เต้นด้วยกันเลย
ปีที่แล้วเธอไม่มา ปีนี้ปีก่อนฉันเอ้ยปีก่อนหน้านู้นเธอไม่มาปีที่แล้วเธอฉันไม่มา
ปี
ปีนี้ฉันสัญญาว่าฉันจะมาให้ได้ แล้วก็จะ ไปตลอดไป นะ
อืม หวังว่าปีนี้จะไม่มีอะไรที่ทำให้ นายหรือฉันไม่ตื่นนะ
นั่นน่ะสิ
และแสงอย่างสวยอ่ะคนดูเอาจริงเหรอวะ ยังไงฉันก็ ต้องขอโทษอีกทีเรื่องเมื่อวาน ฉันแค่เป็นห่วงว่า นายจะเป็นอะไรไหมถ้าเล่นไม่จบ ก็แค่นั้นเอง
ไม่เป็นอะไรน่ะ ฉัน ต้องขอโทษเธอมากกว่า ที่ ตอนนั้นไม่ได้สนใจ ขนาดนั้น ฉันเริ่มมาได้คิดดูแล้วว่า ตอนที่เธอโดน หลังไฟทำร้ายเมื่อวานก่อน ฉันเป็นห่วงเธอมากๆเลย
อืม
แบบมากๆ ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดมากฉันก็ แค่อยากให้นายรักษาตัวดีๆนะ เวลาเดินขึ้นบันไดก็ อย่ารีบเพราะนายชอบตกบันไดหลายรอบมากๆเลยนะ
รับทราบ เธอด้วยนะ
อืม ฉันจะพยายามไม่แบบว่าไม่ป่วยนะ
ฉันก็จะพยายามไม่ป่วยเหมือนกัน ขอบคุณนะ ที่
ขอบคุณเหมือนกัน
อยู่ด้วยกันมาตลอด
ขอบคุณเหมือนกัน ที่ต่อให้ฉันจะ เคยแกล้งเคยตะคอกใส่ยังไงนายก็ ยังอยู่ตรงนี้เสมอ
ฉันก็จะยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตลอดไป จบแล้ว
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไป ได้เวลาไปกันต่อ
ไป
ขึ้นมาน้องสาว
จบ นะคะคนดู <laughs> มันจะกระจี้เสียงโจเคสังั้นงั้นไป เป็นไงล่ะ ทำดีๆเราเป็นดารา เป็นอารมณ์ไม่ทันคู่รักไบโพล่าปะเนี่ยใช่ค่ะเป็นไบโพล่าแล้วหนูอะ
ไปเว้ยไป
หนูสองคนเป็นไบโพล่าแล้วเอาจริงเหรอวะ ฮาโลวีนสีชมพูมากจริงถูกหัวใจพี่สีอะไรมันคืออะไรอ่ะหนูเห็นคนพิมพ์อย่างเงี้ยหลายครั้งละ หัวใจพี่สีอะไรเมียวเมียวครับคุณบอสคุณสุวิทย์สวัสดีครับ มันจะเกินไปแล้วนะเอ้าเป็นงั้นไป
อ่ะเขายังสอบไอ้นี่กันอยู่หรือเปล่าอ่ะ
สอบอะไรน่ะ
ไอสอบขี่ไม้กวาดอ่ะ
ไม่รู้เลยนะ ต้องถามศาสตราจารย์เอนโจอ่ะ
ฉันไม่ค่อยอยากมาตรงนี้เท่าไหร่เลยโอ้ยฉันไม่ค่อยอยากมา
ทำไมล่ะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า
ฮะ ไม่มีอะไรนะฉันเป็นโรคกลัวสนามควิดดิช
แต่นายอยากเป็นนักควิดดิชนี่
ภูมิแพ้ช่วงนี้ภูมิแพ้ควิดดิชมันขึ้นมันไอเนี่ย
นายอยากเป็นนักกีฬาควิดดิชไม่ใช่หรอ
ภูมิแพ้ควิดดิชกำเริบ
<coughs> ภูมิแพ้ควิดดิชหรือภูมิแพ้อะไรที่สนามควิดดิชหรือเปล่า
ไม่ใช่ภูมิแพ้ ไอ การเป็นนักกีฬาควิดดิชของฉันมันกำเริบขึ้นมา โรคนี้แก้ไม่หายสักที
หัวใจสีอะไรจ๊ะสีแดงค่ะ สงสัยสนามควิดดิชคงจะฝังใจนายมากเลยเนาะ
โอ้ย เกือบตายอ่ะ
น่า จะอยู่ในใจ นายมากๆเลยนะทำให้นายลืมไม่ลงเลยนะก็เลยเป็นภูมิแพ้
ไม่อยากมาแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะ
เอ๊ะเราไปเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่านี่ถึงโรงเรียนแล้วอ๋อ6 โมงพอดีไปกินข้าวกันเถอะเมวิส ข้าวเย็นน่ะสำคัญแต่กินกับเธอน่ะสำคัญกว่านะ
ได้ไปสิ